ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตาม เลขรัฐบาลไทยเฮากับอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566เนาะครับเนาะครับมาเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ 2 พฤษภาคม 66ครับ เลขเด็ด เซียนคนริมทาง ครับ ครับเบิ่งนำกันครับ FC บน ครับ วันนี้อาจารย์เพิ่นมาเป็นเลขหลักพร้อมนะครับ บน 9 0 1นี่ครับ จับคู่ 3 4 5ครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นมีเน้นนะครับ เน้นอยู่ เดี๋ยวเน้นตัวใดเดี๋ยวพอเตรียมมาเน้นให้ที่หลังเดี๋ยวจับคู่ก่อนเนาะครับเนาะ จับคู่ 9 9 3 94 95อันนี้จับเต็มสูตรนะครับ0 03ครับ04 05 13 14 15ครับจับเราจะได้เก้าสุดตรงๆมาเนี่ยอาจารย์เพิ่นเน้นตัวใดมานะครับ ฟันเน้นๆเดี๋ยวพอเตรียมที่เอาตัวเน้นก่อนเนาะ03นี่ครับ04ครับ แล้วก็93 94บ้านนี้ อาจารย์เพิ่นเน้นให้นะครับ9กับ0ตัวเน้นนะครับ อาจารย์หนึ่งเพิ่นบ่เน้นให้ นี่ครับ93 94 95 03 04 05แต่ว่า อาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้เท่านี้ครับ4หางแค่นี้ <coughs> วันนี้มาเลข3ตัวครับ FC เลข3ตัวอาจารย์ให้มามี7 0 3ครับ703 7 0 4ครับ ต่อตรงไม้เนาะครับเนาะ แล้วก็6 0 3 6 0 4ครับ แต่ว่าตามเบื้องตามเลข3ตัวเนาะครับเนาะเลข3ตัว อาจารย์ก็บ่ได้เน้นตัวใดให้เด้อครับแล้วเลข3ตัว ครับ แต่ว่าเฮาเบิ่งจากเลข3ตัวแล้วอาจารย์เพิ่นสิเน้น03กับ04แม่นบ่ครับนี่ครับ703 7 703 603 704 604อันนี้เบิ่งตามเลข3ตัว แม่นบ่ครับ FC ครับแต่ว่าอาจารย์มันเน้นให้93 94นำเนาะครับเนาะเอามักตัวเลขเฮากับพิจารณามือเอา นะครับ นี่คือบนของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งล่างครับบัดนี้ ล่างเนาะครับเนาะนี่พอเตรียมใส่พี่รถเนาะครับเนาะล่างน้ำกัน ล่างครับ ล่างมี7 8 9 1 2 3ครับเห็นบ่ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวพี่เน้นคือเก่าครับเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นเน้นเดี๋ยวผมเตรียมเน้นให้ทีหลังเดี๋ยวผมเตรียมลง ที่มันจับคู่มาก่อนนะครับเนาะมี71 72 73ครับ8 81 82 83ครับ91 92 93ครับ วันนี้ตัวเน้นนะครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่81นี่ครับ81 83ครับ91 93ครับเน้นให้4หางนี่ นะครับ ส่วน ตัวเน้นของอาจารย์ ครับ8กับ9นะครับ แต่ว่าเลขงวดนี้งามนะครับเลขอาจารย์เซียนคนริมทางงวดนี้งามนะครับ ครับก็ เอา ตัวเฉพาะตัวเน้นก็ได้เนาะครับ FC เนาะ เพราะว่าอาจารย์เน้นมานี่งาม สังเกตมัน93บนล่างมันจะส้นกันอยู่นี่แม่นบ่ครับ93นี่ครับ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะ FC เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับรู้สึกว่า เลขอาจารย์เซียนคนริมทางงวดนี้งาม ครับ เลขจบพวกนี้นะครับพ่อแต้มก็สิเว้าให้ฟังซื่อๆคันรุดก็รุดนำกันหลายอาจารย์ ถ้าเข้าก็เข้านำกันหลายอาจารย์นะครับเลขเพราะว่ามาหลายอาจารย์หลายนั่น ส้นกัน ครับเลข3ตัวนี่ก็ มีแต่ตัวงาม <laughs> กับพ่อแต้มกับบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะว่าสิมาหรือบ่มาครับก็ขอให้มันเข้าให้ FC ได้โชคๆมันๆกันนะครับเนาะวันที่2พฤษภาคม66เลขเด็ดเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะขับบนเน้น93 94 03 04เลข3ตัวกะ703 704 603 604ครับล่าง7 8 9 1 2 3นะครับจับคู่71 72 73 81 82 83 91 92 93เน้น81 83 91 93ครับขอให้สุขๆมันๆกันเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC <laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำเด่นนะครับ FC เนาะครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาอยู่ดอกว่ากดไลค์กดแชร์พอเตรียมทุกคลิปว่าท่าน ครับพอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ครับวันที่2พฤษภาคม66นี่ก็ให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม